สวัสดีนะคะพบกับครอบครัวของน้องงามโชคนะคะ งามโชคบักหลา Family ของเรานะคะ วันนี้ พี่เวียกับพี่เซียจะพาเด็กๆไปเที่ยวนะคะพาน้องไป เที่ยวป่าเนาะ มา งามโชคเห็นพี่สะพายกระเป๋านะเนี่ย ได้อะไรให้กิน ดูในกระเป๋ามีอะไร
ไม่ จะตกละ
เอาไว้มา แน่แน่แน่
ป้างาม
เอาไว้มา
แล้วไปกันแล้วไปกัน สะพายกระเป๋าด้วยในกระเป๋าน่าจะมี เสบียง ถือปอกคนละอัน ตามกันไปเลยค่ะว่าเด็กๆจะพาน้องงามโชคไปที่ไหนกันนะคะ โอ้ดูพื้นที่ที่เรา มากันละ ก็เนื่องจากฝนตกนะคะ ทางก็จะขี้เลนนะเนาะ ฮะ ไม่วาดเจอเพื่อนบ่ ไม่วาดเจอเพื่อนนะคะ นี่ สวัสดีจ้า จ้าก่อนเสียง เสียงเร็ว หนูเป็นใครหนูชื่ออะไร
มันจะร้อนแล้วว่า
หนูชื่ออะไรคะ โอ้โบกมือทักทายแม่วาดใหญ่เลยวาด ดูงามโชคนะ นายดูน้องด้วยลูก ดูน้องเด้อดูน้องเด้อ เดี๋ยววิ่งไปหาเขาเลย
เพราะเรากลัวเรา นี่นั่นหันดากใส่เลย
นี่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 เห็นดากที่ไหนนะงามมางามมา
มันไม่มาได้ทำไม
ไปไป
เละ
ไปกันไปกัน
เอ้ย
ลุย ไปลุย ลุย ไปเร็วๆ เนี่ยถูกตีแล้ว ไล่ต้นเหมือนวัวเลย ยัง ไม่ถึงง่ายหรอกงามโชคเอ้ย
แต่ไม่มีคนขี่อย่างกลัวน่ะ
<laughs> พี่เวียบอกขนาดไม่มีคนขี่ยังกลัว เอ้ยเนาะ ก็ไม่วาดเนาะ ไม่วาดสายโหลนเนาะ
ไม่ร้อนหรอกอยู่ในป่าดิ
อยู่ในป่าบ่
ไม่ได้โตมากับประโชค
พี่เวียบอกว่าอยู่ในป่าเนาะไม่ได้โตมากับงามโชค ถ้าเหมือนงามโชคก็จะไม่กลัวอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงท่าน้ำแล้วนะคะ ดูไม่วาดก็ ระแวงซ้ายระแวงขวา ไม่รู้ระแวงอะไรนะคะ เขาได้อะไร กินน้ำเฉยๆไม่ยอมลงน้ำมากนะ น่าจะหนาว เดี๋ยวเราจะอ้อมไปฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวให้น้องๆพาช้างเดินไปฝั่งนี้ มาทางนี้เราเห็นรอยช้างนะคะ รอยช้างขาเล็กๆขาใหญ่ๆเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยว ตามกันไปดูนะคะช้างใครอยู่ข้างหน้า นี่ค่ะ ชูกับไม่วาดนะคะกินหญ้าอยู่ งามโชคกัดหญ้าเลย ดูพี่กันเอานะ ดูพี่เขา อะไร
ช้างหลงช้างหลง
ไหน มาแล้วโบ ยืนอยู่ยืนอยู่เห็น พี่ๆว่าช้างช้าง เห็นน้อง ร้องรุ่งน้องพอใจนะ เอา ใครมาแอบอยู่ตรงนี้ รุ่ง เอ้ยรุ่ง มาแล้วนะคะ มาแล้วค่อยๆมานะค่อยๆขยับมามาแล้ว โอ้มาแล้ว โอ้กระดึบกระดึบมาเลยนะคะ กระดึบมาแล้วเขาคือใคร เขาคือน้องรุ่ง น้องรุ่งไปไหน น้องรุ่งไม่เคยกลัวใคร นู่นนู่นพี่งามอยู่นู่น พี่งามโชคอยู่นู่น มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาหาอะไรเนี่ย เออพี่เบียร์ <laughs> ดูพี่เบียร์
มาแล้วนั่น
มาแล้วนั่น ไม่ว่ากับงามโชคเดินมาใหญ่เลยทีนี้เอ้า เห็นน้องรุ่งเห็นน้องรุ่ง
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย รุ่งเขาอยากไปหางามโชคหรือเปล่า